โอ้โห พี่น้องยอมรับเลยเนาะว่าประเทศไทยขึ้นชื่อเรื่องการผลิตเนาะไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนรถยนต์ต่างๆเนาะพี่น้อง ซึ่งประเทศไทยมีการผลิตเนาะโรงงานภายในประเทศและเป็นโรงงานเนาะแห่งเดียวในประเทศไทย ที่มีโรงงานเยอะที่สุดทุกคนนั่นก็คือโรงงาน BMW เนาะพี่น้อง และวันนี้น้องรัฐจะพาพี่ๆ เอฟ ซี มาดูมาชมทุกคนโรงงานรถอ่า โรงงานประกอบชิ้นส่วน BMW ของประเทศไทยทุกคนว่าแต่ละขั้นตอนการผลิตจะเป็นยังไงเนาะพี่น้อง จะอลังการขนาดไหนมาดูมาชมคลิปวิดีโอด้วยกันเนาะทุกคน ซึ่งน้องรัฐเห็นแล้วยังโอ้โห ประเทศไทยนี่ทุกคนยอมรับเลยว่าเขาเก่งจริงๆเนาะในด้านความรู้ความสามารถเนาะพี่น้องมาดูมาชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยจ้า และก่อนจะไปชมคลิปเนาะกราบทักทายสบายดีพี่พี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและกับฝั่งลาวนำเด้อจ้าและน้องรัฐขออนุญาตเนาะอ่าจากช่องทุกคนอ่าเสือร้องไห้เนาะพี่น้องที่นำคลิปมา reaction หรือว่ามาเผยแผ่ให้พี่ๆได้ดูได้ชมด้วยกันทุกคน ถ้าหากใครอยากไปชมคลิปเต็มก็สามารถเข้าไปดูในช่องพี่เขาได้นะทุกคนน้องรัฐจะ ขึ้นไว้ให้หน้าช่องเนาะพี่น้อง ไปทุกคนมาดูมาชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยจ้า
เป็นผู้จัดการฝ่ายสื่อสารกิจการองค์กร BMW Group ประเทศไทยครับผม
อ่า
เอาล่ะ
โซนแรกที่เราอยู่ตอนนี้คืออะไรครับ
ตรงนี้เราเรียกว่า Body Shop พื้นที่ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพัน ตารางเมตร เราก็มีหุ่นยนต์ทั้งหมด ยี่สิบ ตัวทำหน้าที่แตกต่างกันออกไป เดี๋ยววันนี้ผมจะโชว์ให้พี่ๆดูครับว่ากว่าจะมาเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง ที่เราเห็นบนท้องถนนนะครับ มีที่มาที่ไปยังไง
คือวันนี้เรากำลังจะได้ดูรายการผลิตของ BMW เอ็กซ์ วัน
ใช่ที่เราเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อต้นปีครับ
ซึ่งรุ่นนี้นี่ก็ประกอบที่ไทยเลย
ประกอบที่ไทยครับ ตอนนี้เรามีทั้งหมดอยู่ สอง รุ่น S-Drive ยี่สิบ ไอ แบบ X-Line กับ M Sport ซึ่งราคาก็อยู่ประมาณ สองจุดสี่เก้าเก้า สองจุดห้าเก้าเก้า ล้านบาท
คือจะบอกว่าพอเข้ามานะ โรงงานเท่มาก เป็นโรงงานที่เท่แบบ
โปร่งโล่ง
มันเหมือนคุณดูหนัง Transformer ตลอดเวลา มันดูแบบมีความแบบล้ำๆอ่ะ
ใช่ เราเราเรียกว่า robot มันเต้นรำได้
เออ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในลายการผลิตตรงส่วนนี้คือมันไม่มีเสียงแบบเหมือนโรงงานรถเราต้องคิดว่ามันจะวิ่งปั๊บปั๊บโป๊ะปั๊บมึงปัง
ไม่ครับอันนั้นน่าจะเป็น sound effect ในหนัง เวลาหุ่นยนต์ทำงานจริงๆ หุ่นยนต์ทำงานเงียบ จะมีเสียงนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองครับ
เงียบมากเลยครับเงียบจริงๆ
โซนแรกที่เราอยู่ตรงนี้ครับพี่โอครับมันคืออะไรครับ
โซนนี้นะครับก็คือโซน เค จี จะเห็นของเนี่ยวางเรียงไว้อยู่ แต่ของบางส่วนเนี่ยนะครับจะเตรียมไว้สำหรับอีกโซนหนึ่งเขาเรียกว่า บี จี Line ด้วยเช่นกัน คือเราจะมีทั้งหมดเนี่ยสามโซนหลักๆ บี จี Line เค จี Line แล้วก็ เอ็ม เอฟ Line ตรงนี้เอาเหล็กแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยมาวางด้วยกัน แล้วก็ใช้การเชื่อมประกบบางส่วนทากาว บางส่วนใช้ robot ในการเชื่อม
แล้วชิ้นส่วนเหล่านี้
ครับ
เป็นชิ้นส่วนที่ import มาแล้วครับ
Import เข้ามาครับผมมาจากบริษัทแม่ที่ประเทศเยอรมัน เราก็นำเข้าชิ้นส่วนมา แล้วเราก็มาประกอบเหมือนเราซื้อเลโก้มาหนึ่งกล่อง เราก็มาแยกออกมาคัดออกมาใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วเราก็มาประกอบเป็นรถหนึ่งคัน
ถามคำถามแรกก่อนเลยครับ เมื่อกี้บอกว่ามาจากเยอรมัน ชื่อ BMW มันย่อมาจากอะไรครับ
ย่อมาจาก Bayerische Motoren Werk หรือ Bavaria Motor Work ครับ อยู่ที่แคว้นบาวาเรียครับ ฉะนั้นถ้าทุกคนไปแคว้นบาวาเรียก็เมืองใหญ่ก็คือเมืองมิวนิก ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นเหมือนคล้ายๆยานแม่ของ BMW เลย ซึ่งตรงนั้นเราก็จะมีตึกเราเรียกว่าตึก Four Cylinder และตอนยุคปี เจ็ดสิบ เนี่ยเป็นตึกที่สร้างความฮือฮากับวงการสถาปนิก ปกติเราสร้างตึกเนี่ยจะสร้างจากล่างขึ้นบน ตึกนี้เนี่ยสร้างแกนกลางก่อน แล้วก็ค่อยๆ ยกชั้นเนี่ยขึ้นไปจากบนลงล่าง ซึ่งพอมันออกมาเป็นรูปแบบสี่มุมเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเนี่ยมันเหมือนลูกสูบสี่สูบของเครื่องยนต์ แต่จริงๆแล้วมันคือความบังเอิญมากกว่า
ต่อกันที่โลโก้อ่ะผมรู้ว่าสีฟ้าขาวเนี่ยเป็นธงของแคว้นบาวาเรีย แต่ผมจำไม่ได้ว่าไอ้ไอ้ที่เป็นรูปกังหันคือมันเป็นรูปใบพัดหรืออะไรนะครับ
บางคนเขาก็ translate นะครับเขาก็แปลบอกว่าเนี่ยโลโก้ที่เป็นฟ้าขาวเนี่ยมันคือโลโก้เออมันคือรูปของใบพัด
ครับ
ของเครื่องบิน เพราะว่า BMW เนี่ยเริ่มต้นจากธุรกิจทำเครื่องยนต์ให้เครื่องบิน ก่อนที่จะมาหยุดการทำเครื่องยนต์เครื่องบินเนี่ยตอนสงครามโลกครั้งที่ สอง ได้สิ้นสุดลง เราก็ปรับเปลี่ยนมาทำมอเตอร์ไซค์แต่เชื่อไหมครับก่อนที่จะเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยในยุคที่เอ่อเราเยอรมันแพ้สงครามอะนะครับ BMW เองเนี่ยยุคนั้นเราก็ไม่อยากจะปิดโรงงานเพราะเดี๋ยวคนงานเดือดร้อน เรามีอุปกรณ์เยอะเราก็ผลิตพวกหม้อ กระทะ ในยุคสั้นๆ BMW เคยทำ
กระทะ บี เอ็ม
ไม่ได้ปั๊มตรา บี เอ็ม เท่านั้นเอง
ดีนะครับ ไม่ไปทำพัดลม ไม่งั้นน่าจะแรงมาก เพราะว่าเริ่มจากเครื่องบินมาก่อน ผมมีสักหนึ่งคำถามครับ คือเราเป็นโรงงาน กี่โรงงานในเอเชีย
ทั่วโลกนะครับ เครือข่ายเอ่อ BMW Production Network เนี่ยมีมากกว่า สามสิบ โรงงาน ในเอเชียเนี่ย BMW ก็จะมีที่จีน มีที่เมืองไทย มีที่อินโดนีเซีย มีที่มาเล แล้วก็มีที่อินเดีย แต่โรงงานของที่นี่ที่เราเรียกสั้นๆว่าโรงงานระยองเนี่ยเป็นโรงงานแห่งเดียว จาก สามสิบ กว่าโรงงานเนี่ยที่ประกอบทั้งรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์
อ่ะดูเลยอ่ะผมอยากดูมากเลยตื่นเต้นละ เราดูตรงไหนก่อนครับพี่
งั้นเดี๋ยวเราเดินไปด้านนี้กันครับ
ได้เลยครับ
ตรงเนี้ย robot มีทั้งหมด ยี่สิบ ตัว แต่ละตัวทำงานไม่เหมือนกันจริงๆครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนแขนได้ด้วย เพราะว่า robot แต่ละตัวจะจับชิ้นส่วนของเหล็กเนี่ยที่ต่างกันออกไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ บี จี Line ก็คือเอาเหล็กมาวางวางวางให้มันเป็นพื้นของตัวรถ
ทำเหมือนแบบท้องพื้นของรถ
ใช่ครับ วางวางวางแล้วก็ใช้การเชื่อม บางอย่างก็จะเป็นการยิงน็อต หุ่นยนต์ก็จะขันน็อตเข้าไป
แสดงว่าหุ่นยนต์หนึ่งตัวอาจจะทำมากกว่าหนึ่งฟังก์ชันอย่างเงี้ย
ได้ครับ เพราะว่าเขาสามารถเปลี่ยนแขนได้
ระหว่างที่เขาทำงานอย่างหนึ่งเขาก็มีไปเปลี่ยนแขนแล้วกลับมาทำงานต่อแล้วครับ
ครับ ก็ตัวหุ่นยนต์แต่ละตัวเขาจะรู้ขั้นตอนของเขาเพราะทุกอย่างถูกโปรแกรมไว้แล้ว ถ้าพี่สังเกตว่าตรงนี้เราไม่เห็นพนักงานเลย พื้นที่ตรงนี้เราใช้พนักงานน้อยมาก พนักงานมีหน้าที่นำชิ้นส่วนเข้าไปและนำชิ้นส่วนออกมา
โอเค นั่นโอ้มีประกายไฟด้วยครับชุดชัดชุดชัด
นี่คือเหตุผลทำไมเราต้องใส่ตัวแว่นตา safety ตัวนี้ เพราะว่าการเกิดเหตุการณ์ที่ประกายไฟเนี่ยพุ่งเข้ามา
นี่ไงเปลี่ยนแขนแล้ว
ว้า
ดูดิไปเอาแขนใหม่อ่ะ
เขาก็ดูว่าตอนนี้เขาต้องใช้แขนอะไรในจุดตรงไหนตำแหน่งไหน
โอ้เท่จัดดูดิยกโครงโอ้โห
แรงเยอะจัด
อย่างไอชิ้นฐานเนี้ยประมาณกี่โลครับ
ตัวน้ำหนักเนี่ยหลายร้อยกิโลอยู่ แต่ละตัวมันจะมี load แบบ สามร้อยกิโล ห้าร้อยกิโลก็ขึ้นอยู่กับว่าชิ้นส่วนงานตรงนั้นเนี่ย
ครับ
load มันอยู่ที่เท่าไหร่
ลองคิดดิครับถ้าเป็นคนน่ะต่อให้มีเครื่องทุ่นแรงอ่ะคุณก็ต้องแบบอ่ะพลิกกว่าจะวางยกนี่คือวิบยกวางจบเลยในลายการผลิตตรงนี้ครับที่ระยองเนี่ยเราทำสักปีละประมาณกี่คันนะครับ
ปีที่แล้วเนี่ยกำลังการผลิตของเราเนี่ยนะครับเราที่เราผลิตออกไปขายทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย กว่าคันครับ อันนี้รวมรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ
โรงงานที่ระยองเนี่ยอยากรู้อย่างหนึ่งว่าตรงนี้สร้างมากี่ปีแล้วครับ
ครับ พื้นที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ไร่เนี่ยนะครับเราเปิดโรงงานมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช สองพัน เท่ากับว่าปีนี้ก็คือวัยรุ่น
ยี่สิบสาม
สาม
ยี่สิบสาม ปีเป็นวัยรุ่นเต็มตัวแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วครับจบมหาลัยแล้วแต่พื้นที่เราขยายเรื่อยๆทุกปีขณะที่ตลาดมันเติบโตขึ้นนะครับเราก็พยายามขยายโรงงานเพื่อสอดรับกับ demand ของลูกค้า
พอ station นี้เสร็จแล้วไปทางไหนต่อครับ
เสร็จจาก บี จี เนี่ยเขาจะไป เค จี จาก เค จี เนี่ยเขาก็จะมาในส่วนตรงนี้เลยครับ เค จี Line เนี่ยจะค่อนข้างยาว ในส่วนตรงนี้เนี่ย robot ค่อนข้างยุ่งมากเลย เพราะว่าเขาจะต้องประกบพื้นด้านข้าง แล้วก็ตรงหลังคาคานหลังคาเข้าด้วยกัน
ถ้าพูดตามชิ้นส่วนคือเริ่มจากไอตัวพื้นด้านล่างก่อนฟลอร์แล้วจากนั้นมาด้านข้างนะครับแล้วก็จะเริ่มทำหลังคาอีกทีหนึ่ง
ใช่ก็มาประกบกันที่ตรงจุดตรงนี้ ก็จะเห็นว่าตรงนี้จะมีการเชื่อมค่อนข้างเยอะ สิ่งที่พี่เห็นเนี่ยตรงนี้ก็คือส่วนที่เรายังไม่ได้ประกอบด้านข้างของตัวรถ สังเกตว่าสีมันต่างกัน สีที่ดำเข้มเนี่ยคือเหล็กชนิดที่ทนทานเป็นพิเศษ ต่อให้รถมีการพลิกคว่ำเหล็กตัวนี้จะคงสภาพของมันอยู่รูปแบบนี้ เพราะตัวนี้ถือว่าเป็นคอเป็นเหมือนกระดูกสันหลังของตัวตัวเฟรมของตัวรถนะครับ ที่เหลือเราจะเอาด้านนอกเข้ามาก็คือส่วนที่เราจะต้องพ่นสี กับส่วนที่อยู่ด้านในที่เอามาประกบก็เหมือนแซนด์วิช หลังจากนั้นเราค่อยประกอบชิ้นส่วนอื่นๆเข้าไป
คือผมเข้าใจแหละว่ามันคงมีการพัฒนาไปเรื่อยจนกระทั่งใช้แขนหุ่นยนต์แต่ก่อนหน้านี้โลกคงไม่มีการทำแขนเพื่อมาประกอบรถไอ้ตรงเนี้ย BMW พัฒนาร่วมกับคนทำตรงนี้ป่ะฮะหรือเป็นเทคโนโลยีของเราเองเลย
คือมันเป็นเทคโนโลยีที่ BMW เนี่ยดีไซน์แล้วก็ทำร่วมคู่กับซัพพลายเออร์ของเรา แน่นอน demand พอมันโตขึ้นนะครับรายการผลิตรถต้องผลิตรถมากขึ้นตาม demand ทำอย่างไรให้ประกอบรถได้เร็วขึ้น แล้วคนงานไม่ล้า ก็ต้องนำเทคโนโลยีอย่างพวก robot เข้ามา ก็มีการปรับปรุงพัฒนาอยู่เรื่อยๆครับ
คือก่อนถ่ายอ่ะผมคุยกับพี่โอ พี่โอบอกว่าที่นี่มีสหภาพแรงงานของ BMW
ประเทศไทยที่นี่
เองเลย เวลาจะกำหนดนโยบายใหม่ๆ ที่เกี่ยวกับค่าแรงเกี่ยวกับอาหารกลางวัน หรือเกี่ยวกับพนักงานอะไรก็แล้วแต่ จะมีคนของสหภาพเข้าไปกำหนดด้วย
พนักงานเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกความคิดเห็นได้นะครับ แล้วก็เราอนุญาตให้จัดตั้งสหภาพเพื่อให้สหภาพเนี่ยดูแลพนักงานด้วย เพราะเราเชื่อว่าถ้าทุกคน happy ทำงานกันแบบมีความสุขรถคุณภาพของเราก็จะออกมาอย่างดีงั้นเดี๋ยวเราเดินต่อไปดีไหมครับ
ได้ครับ
ครับผม
ครับ
อ๋อ ไอ้ที่เห็นตรงนี้ไม่ใช่ชิ้นส่วนรถยนต์ แต่นี่คือแขนแขนหนึ่ง
หนึ่งในแขนของเขาเพราะสังเกตว่าไอ้ตัว frame ด้านข้างของตัวรถเนี่ยครับมันใหญ่มันยาว ฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีจุดยึดจับหลายๆจุด และยังมีส่วนอื่นเนี่ยเป็นตัวเชื่อมเป็นตัวยิง เหมือนมีคนนึงจับอีกคนนึงยิง
มันไม่ใช่หุ่นยนต์ที่แบบเชื่องช้านะเว้ยคุณมันคือหุ่นยนต์ที่แบบเวฟวูบเวฟ ฟาดฟรึด
ใช่แล้วทำงานในพื้นที่ที่พอดีพอดี
แล้วแม่นจัดเลยคือองศาผมดูแขนจะชนกันไหมนะนั่นคุณดูดิไม่ชนกันด้วยคือมันคำนวณมาหมดแล้วอะ
การ maintenance การโปรแกรมเนี่ยคนไทยพนักงานที่นี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นคนควบคุม robot ไม่ใช่ชาวต่างชาติ นี่คือโน้ตฮาวที่ BMW
ถ่ายทอดมาให้
ถ่ายทอดมาให้ที่โรงงานที่ระยอง
นั่นคืออะไรครับเจียเจียอยู่มีไฟไฟอย่างเงี้ย
ตัวเชื่อมครับผมเชื่อมครับใช้ไฟ
เชื่อมใช่ไหมครับ
arc เอาจุดเชื่อมทั้งหมดของรถเนี่ยให้พี่ทายว่ามีทั้งหมดกี่จุด
สามร้อยอ่ะ
น้อยไป
สองพันครับอ่ะ
สองพัน มีใครมากกว่านี้ไหมครับ
เกินกว่า สองพัน อีกเหรอฮะ
เกินสองพัน ครับ
โอ้อ่ะ สามพัน ครับ
ทั้งหมดมากกว่า ห้าพันสี่ร้อย กว่าจุด
ก็คือต้องจืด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 อย่างนี้
อันนี้รวมทุกจุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดที่เราใช้ไฟ arc หรือว่าใช้ตัวบอลในการขันรวมทุกจุดเลย
ห้าพันสี่ร้อยกว่าจุดอ่ะถ้าถามนี้ขออีกเรื่องหนึ่งเลยกว่าจะเป็นรถหนึ่งคันมีชิ้นส่วนทั้งหมดกี่ชิ้นครับ
หลายหมื่นชิ้น
หลายหมื่นชิ้น
หลาย ไม่ใช่พันนะไม่ใช่หมื่นนะหลายหมื่นชิ้น
ก่อนหน้านี้นะครับที่เราจะเข้ามาเนี่ยจะต้องมีการอบรมก่อนคุณโอแล้วก็ทีมงานของ BMW เนี่ยบอกว่าเราไม่สามารถแตะชิ้นส่วนใดๆได้เพราะว่าไม่แน่ไฟฟ้าสถิตของเราอาจทำให้ชิ้นส่วนบางส่วนเนี่ยมีอันตราย
โดยเฉพาะอิเล็กทรอนิกส์
เออโดยเฉพาะเรื่องอิเล็กทรอนิกส์เพราะว่า BMW เนี่ยเรื่องอิเล็กทรอนิกส์มันเยอะและละเอียดดีจริงๆดังนั้นวันนี้ห้ามจับเราไม่มีการแตะแล้วก็เราจะยืนอยู่บนบนลายตรงนี้ครับที่ปลอดภัยเท่านั้น
ใช่ครับ เดินต่อไปในอยู่ในส่วนของที่เห็น robot น้อยลงเป็นการตรวจเช็คเพราะว่าบางจุดเนี่ย ห้าพัน กว่าจุดที่ robot เข้าไปเชื่อมเนี่ยจะมี ยี่สิบ กว่าจุดที่ต้องใช้คน
อาจจะช่องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
เล็กๆหรือว่าเป็นมุมที่แคบมากแขน robot เข้าไม่ได้ซึ่งในจุดตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีการเช็คด้วยคนเนี่ยมองดูว่าจุดแต่ละจุดเนี่ยถูกต้องไหมแต่ในขณะเดียวกันพี่เห็น part สีขาวๆที่ห้อยอยู่บนบอร์ดไหมครับอันนี้คือเป็นอุปกรณ์ไว้สำหรับตรวจเช็คอีกทีหนึ่งถ้าเกิดสมมติเรามองดูว่าจุดตรงนี้ไม่แน่ใจพนักงานดูแล้วไม่แน่ใจเอา part ตรงนี้ไปลองวางทาบเอาไว้ซึ่งอุปกรณ์ทั้งนี้ทั้งหมดปริ้นจากเครื่อง ทรี ดี Printing ที่เรามีอยู่ที่โรงงานเรามีเครื่อง ทรี ดี Printing ที่โรงงานทั้งหมดหกเครื่องสามารถปริ้นชิ้นส่วนที่ดีที่สุดก็คือคาร์บอนไฟเบอร์
ปริ้นคาร์บอนไฟเบอร์ได้ด้วยเหรอครับ
ได้ด้วยถ้าสมมติเราเอา material เข้าไปใส่ในปรินเตอร์นะครับสามารถปริ้นออกมาเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ได้ด้วยเช่นกัน
โอเคตอนแรกคิดว่าเป็นเครื่องปริ้น ทรี ดี แบบที่ใช้ที่บ้านไม่ใช่แล้วล่ะ
อันนี้เครื่องใหญ่เลยครับอันนี้เครื่องใหญ่เลยตัวเครื่องเนี่ยเราสามารถปริ้นได้หลายหลากหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับ material ว่าอย่างอันนี้แข็งเพราะว่าเราต้องการทดสอบดูว่าแต่ละจุดเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่แต่จะมีบางอุปกรณ์ที่ใช้ในรายการประกอบเนี่ยต้องอาศัยความยืดหยุ่นเครื่อง ทรี ดี Printing เราอ่ะก็สามารถปริ้นชิ้นส่วนที่มีความยืดหยุ่นได้ด้วยเช่นเดียวกัน
คือ ทรี ดี Printing นี่ไม่เปลี่ยน
มันทำได้ทุกอย่างเลย
ไม่เปลี่ยนโลกจริงนะไม่เป็นอะไรที่เปลี่ยนโลกไปแล้วจริงๆอะ
แล้วโรงงานของเรามีตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ไอ้เครื่อง ทรี ดี Printing เนี่ยเอามาใช้เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราคำนึงก็คือว่าโรงงานสายพานการผลิตเนี่ยต้องเดินเดินตลอดฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติ tools บางอย่างมัน ไม่สามารถใช้งานได้หรือเราต้องการใช้ด่วนเนี่ยเรา air freight มาเร็วก็จริงแต่หมายความว่ารายการประกอบเราอาจจะต้องหยุดเราแค่สั่ง ทรี ดี printer มาครึ่งชั่วโมงครึ่งวันก็ได้แล้ว
เฮ้ยเอาจริงนะพอมาดูอ่ะเริ่มจากไม่มีอะไรเลยเป็นชิ้นเลโก้แล้วประกอบขึ้นมาอย่างเงี้ยมัน Amazing มากเลยนะ
จากที่เมื่อกี้พี่เห็นยังเป็นเหล็กแผ่นๆอยู่ตอนนี้มีหลังคามองเห็นเหมือนเป็นรถละ
เพราะอีเราเข้าใจอย่างตอนแรกอะถ้าเราคิดว่าสมมติเราบอกว่าเรามาโรงงานประกอบรถเราเข้าใจว่าชิ้นส่วนที่เขาจะส่งมาแบบแรกชิ้นแรกๆมันคือแบบนี้แล้ว
เป็นอย่างนี้ เออ
อาจจะเป็นแค่สามสี่ชิ้นหรือเปล่าออกออกจิตเรียนรวมกันนี่ไม่ใช่นี่คือมาแบบ
เป็นแผ่นๆน่ะ
แล้วก็ค่อยมาประกอบประกอบประกอบจนมาเป็นแบบนี้
ซึ่งประตูเวลาชิปมาจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้ประตูเราก็ทำที่นี่
อ่ะทำที่นี่เหรอครับอ๋อคือเป็นชิ้นๆมาแล้วค่อยประกอบเป็นประตู
ใช่ครับ
ทำไมแค่ประตูอย่างเงี้ยทำไมยังต้องเอาให้มันเป็นชิ้นเล็กๆ
การทำพวกนี้ครับมันยังมี process เราทำ process เดียวกันกับโรงงานที่เยอรมันถ้าสมมติผมพาพี่ๆทั้งสี่ไปเดินที่โรงงานที่มิวนิกพี่ๆก็จะได้เห็นอะไรคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันเพียงแต่ว่า step อาจจะต่างกันเท่านั้นเองเพราะพื้นที่ขนาดของโรงงานไม่เท่ากันแต่วิธีการทำเหมือนกัน
เพื่อคงความเป็นตัวต้นแบบไว้ว่าประกอบยังไง
ใช่เรามีสมุดในการเราเรียกว่าเป็นคัมภีร์ในการประกอบ เหมือนกันเพียงแต่ว่าเราจะซอยย่อยสถานีมากหรือน้อยกว่าเขาขึ้นอยู่กับเราแต่ทำออกมาแล้วเหมือนปรุงอาหารทำออกมาแล้วรสชาติต้องเหมือนกันไม่ว่าจะผลิตที่เยอรมันหรือผลิตที่เมืองไทย
เนี่ยเริ่มมีงานมือแล้วอันนี้คือปิดฝาท้ายเห็นไหม
อันนี้เขากำลังตั้ง gap ดูว่าฝาท้ายได้ gap ไหมเพราะว่าแต่ละชิ้นส่วนประกอบมาแยกชิ้นกันมาใช่ไหมครับถ้าเราไม่ดูให้เรียบร้อยเนี่ยบางทีตัวช่องว่างมันไม่เท่ากันแล้วเราต้อง make sure ว่าทุกส่วนที่ผลิตมาจากหลายๆ station เนี่ยเมื่อมาประกบเป็นหนึ่งคันแล้วเนี่ยได้ตามมาตรฐานไม่ว่าจะเป็น gap ระหว่างฝากระโปรงซ้ายและขวาต้องได้เท่ากันแล้วจุดตรงนี้เรามีการเช็คช่องไฟนะครับระหว่างชิ้นส่วนเนี่ยโดยใช้เลเซอร์อุปกรณ์เรียกว่าเป็น laser device สามารถเช็คช่องไฟได้ว่าโอเคตรงนี้ห่างกี่มิลตามที่สเปคที่ระบุแล้วก็เช็คด้วยว่ามันได้ระนาบของมันด้วยหรือเปล่ายิงติดไปเรื่อยๆติดไปเรื่อยๆนะครับมันก็เช็คสองอย่างพร้อมกันตามจุดที่กำหนดต้องทำตามที่มันกำหนดด้วย
หน่วยในการวัดเป็นมิลลิเมตรนะ นี่คือเขาเรียกว่าอะไรยนตกรรมจากเยอรมนีมาตรฐานเขาอะ
มาตรฐานเยอรมัน
เสียงอย่างนี้มันก็เท่นะ
แนทพูดอะแนทคิดเหมือนที่เราคิดเลยว่าไม่ทำอะไรเลยชอบมากเลย
ก็สวยนะ
มันเหมือนมันเหมือนสติกเกอร์ด้านใช่ไหม
บอกนะครับ BMW นะครับ
เอานะเนี่ย
ลองทำรุ่นไม่เอาผมเอานะ
วัสดุที่ใช้เป็นตัวถังรถเนี่ยครับมันเป็นวัสดุอะไรครับ
ก็ประกอบหลายอย่างครับเป็นเหล็กเหล็กเนี่ยก็จะมีส่วนผสมแต่ละส่วนไม่เหมือนกันอย่างที่เมื่อกี้เห็นตัวเหล็กที่สีเข้มนะครับอันนั้นเราไม่ได้ใส่สีลงไปแต่มันเกิดจากการที่อบขึ้นมาแล้วสีของมันเป็นแบบ
นี่แหละเนาะพี่น้องขั้นตอนการผลิตทุกคนรถ บี เอ็ม ของประเทศไทยเนาะฝีมือของคนไทยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกเนาะพี่น้องนี่เนาะ รถ บี เอ็ม ซึ่งเป็นรถเนาะหรูอ่ารุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้ที่ชาวต่างชาติหรือว่าหลายๆประเทศต้องเลือกใช้สินค้าไทยเนาะพี่น้องเพราะว่าสินค้าไทยได้ดีและได้มาตรฐานเนาะ ซึ่งได้ความยอมรับจากชาวต่างชาติที่ได้นำใช้ตัวจริงทุกคนซึ่งประเทศไทยขึ้นชื่อเรื่องการผลิตจริงๆเนาะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นเนาะสินค้าต่างๆสินค้าอุปโภคสินค้าอ่า รถยนต์ต่างๆเนาะพี่น้องซึ่งบ้านน้องรัฐก็บอกได้เลยว่าเนาะถ้าเป็นรถ ยี่ห้อของประเทศไทยทุกคนคือใครก็นิยมใช้เนาะพี่น้องซึ่งประเทศลาวเนาะอ่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคน ยังใช้สินค้าไทยเนาะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ต่างๆโตโยต้าทุกคนฟอร์ดแรนเจอร์ต่างๆเนาะซึ่งคนไทยทุกคนได้อ่า รถหรือว่าสินค้าของประเทศไทยถือว่าเนาะสุดยอดเนาะถือเป็นรถหรูเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าประเทศไทยทุกคนขึ้นชื่ออันดับต้นๆจริงๆเนาะในด้านการผลิตเนาะบอกเลยเลยว่าไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกถ้าพูดเรื่องการผลิตเนาะไม่ว่าจะเป็นสินค้าต่างๆเนาะสินค้าเครื่องปรุงต่างๆเนาะพี่น้องหลายๆประเทศยังต้องเลือกใช้ขนาดประเทศมหาอำนาจเนาะทุกคนยังต้องเลือกใช้สินค้าไทยเลยอย่างเช่นจีนเนาะที่มีประชากรเยอะที่สุดเนาะพี่น้องยังต้องเลือกใช้สินค้าไทยเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นเนาะรถยนต์ต่างๆเนาะรถยนต์ชิ้นส่วนต่างๆที่ประเทศไทยเขาส่งออกเนาะหลายๆประเทศเนาะพี่น้องและสาขาทุกคนอ่ารุ่นเนาะรถ ยี่ห้อแบรนด์นี้ทุกคน บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็กระจายไป ไกลระดับโลกเนาะพี่น้อง นี่แหละเนาะทุกคนประเทศไทยไม่เป็นสองรองใครจริงๆในด้านการผลิตเนาะอ่าในด้านการผลิตรถยนต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ประเทศไทยก็มีอ่าอาวุธที่ทันสมัยที่ผลิตภายในประเทศเองได้อันนี้ต้องชื่นชมจริงๆทุกคนประเทศไทยเนาะขึ้นชื่อเรื่องการผลิตไม่แพ้ชาติใดในโลกเนาะพี่น้องเอาละเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องรักก็พาพี่พี่ เอฟ ซี มาดูมาชมทุกคนการผลิตหรือว่าขั้นตอนการประกอบชิ้นส่วนต่างๆของรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ของประเทศไทยทุกคนว่าอลังการขนาดไหนเนาะทุกคนซึ่งใครเห็นคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องรัฐขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าที่เขามารับชมคลิปน้องรัฐเนาะฝากพี่พี่ เอฟ ซี กดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง